เราสูงกว่านะ แต่เพื่อความสะดวก นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากลงไปนั่งตรงนั้นด้วยกัน พวกผมสองคนไม่ได้ว่าสูงกว่านะ เดี๋ยวจะเป็นดราม่าว่าเอ๊ะทำไม ทนายต้องมานั่งกับท่านปรีชาอยู่ตรงนี้ทำไมต้องมานั่งสูงกว่านะครับ ขออนุญาตนะครับ อนุญาตไหมครับ อนุญาตนะฮะ ขออนุญาตนิดนึงก่อนนะครับ วันนี้ที่มาจริงๆก็ต้องขอบพระคุณโครงการดีๆด้วย ขอบคุณท่าน กรมป่าไม้ท่านหัวหน้าปรีชา ผมเองจริงๆก็ไม่ใช่คนอยู่บนภูเขานะแม่นะ ก็จริงๆก็เป็นคนเมืองมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละ นะครับ แต่อิจฉาทุกคน ผมอยู่กรุงเทพตั้งแต่เกิด จนกระทั่งตอนนี้มาได้ภรรยาอยู่สกลเพิ่งจะรู้ว่า อ๋อภูเขาเหล่ากาต้นไม้มันเป็นอย่างนี้ อิจฉานะครับ คนกรุงเทพไม่มีที่แบบนี้นะครับ ไม่มีสิทธิ์ได้รับ สิทธิครอบครองทำกินในที่แบบที่ทุกคนมีนะครับ หวงแหนเอาไว้ รักษาเอาไว้ นะฮะโครงการดีๆอย่างนี้เป็นโครงการที่ทางกรมป่าไม้ จะเทิดพระเกียรติ ในหลวงทั้งสองพระองค์ และ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องการให้ผลประโยชน์ตกกลับมาหาทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มานั่งบ่นให้ท่านฟัง เหนื่อยไหมครับเมื่อยไหมนั่งเมื่อยไหม จริงๆผมอยากหาหมอนให้ทุกท่านนอนฟังผมด้วยซ้ำนะครับ คือขอให้นั่งสบาย นะครับ ถ้าฟังผมแล้วหลับก็ถือว่าผมเทศ ใช่ไหมฮะ แต่ อยากให้ทุกท่านอดทน เขาจัดงานตรงนี้เพื่อประโยชน์ของทุกคนอดทน ฟัง จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบที่กกอก ถูกไหมฮะ อดทนฟัง เหนื่อยตรงนี้สักชั่วโมงสองชั่วโมงดีกว่าไปเหนื่อยในห้องขัง แม่นบอก ถูกไหมฮะมีคนตอบผมคนเดียวแต่ว่ามีคนไม่อยากเข้าห้องขังคนเดียว ทุกคนต้องยอมรับไม่ว่าจะอยู่บ้านไหน อยู่ใกล้ป่าหมด ถูกไหมฮะ ทุกหมู่บ้านที่มานั่งทุกท่านที่มานั่งอยู่นี่อยู่ใกล้ป่าหมด ยกเว้นท่านย้ายออกจากที่นี่ไป ไม่ต้องมาอบรม ไม่ต้องมาฟังไม่ต้องมาฟังท่านปรีชาพูดถึงวัตถุประสงค์ ความคาดหวังหรือวิชาการที่จะให้ท่าน ผมจะคุยแบบง่ายๆ จะไม่ต้องคุยแบบวิชาการมากนัก ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเอาสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในการเป็นทนายความและเห็นคนที่ต้องติดตาราง เพราะการที่ไม่รู้กฎหมายป่าไม้ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้คดีที่ศาลจังหวัดสกลนครป่าไม้มาเยอะเลยนะครับ ทั้งตัดทั้งเลื่อยทั้งขาย บางส่วนชาวบ้านถูกนายทุนเอาไปทำกลายไปเป็นเหยื่อแทนเขาก็มี มีคดีหนึ่งครับผมไปตามทวงโฉนดแทบตาย ไปค้ำประกัน วันนี้ท่านต้องตื่นขึ้นวันนี้เราอยู่ในวัดนี้เรามีบุญมากผมไม่เคยได้เข้ามานั่ง ที่วัดพระอาจารย์แบนหลวงปู่แบนของเราเนี่ยที่นี่นะเป็นบุญนะครับส่วนหนึ่งท่านได้บุญแล้ว ส่วนหนึ่งท่านได้บุญแล้วและยังได้ความรู้กลับไป ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในการสัมมนามีค่าใช้จ่ายมีการเสียเวลาเพียงแต่ท่านเสียสละเวลา สมองของท่านปล่อยเรื่องอื่นออกไปอย่าเน้นไลฟ์สด ไม่ต้องเน้นอะไรทั้งสิ้นฟัง ถูกไหมครับใครอยากตั้งกล้อง ขอเป็นบันทึกวิดีโอเพราะว่าอาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมบางอย่าง ความคาดหวังของผมขอเติมจากทางท่านหัวหน้าปรีชานิดหนึ่งคือ ผมคาดหวังว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้จะไม่ตกเป็นจำเลยในคดีป่าไม้อีก หรือครอบครัวของคุณ ถ้าท่านฟังวันนี้ให้รู้เรื่องกลับไปไปบอกต่อมา50บอกต่อเป็น100 100เป็น200 200เป็น400ต่อไปคนจะอยู่กับป่าได้ เราย้ายออกจากป่าไม่ได้ถูกไหมครับเราอยู่รอบๆมัน นะครับเราต้องรู้จักมัน วันนี้ผมยังไม่รู้เลยครับเดินไปต้นไม้อันนี้ต้นอะไร นั่นแหละครับคือคุกแล้วขาข้างหนึ่ง เพราะผมไม่รู้จักมันไง ผมไม่รู้ว่าอันนี้ต้นที่เขาหวงห้ามเป็นไม้ประเภทกอหวงห้ามหรือเปล่าหรือเป็นไม้หวงห้ามประเภทสามัญอะไรว่าไปเราไม่รู้จัก นะครับลูกความผมที่โดนไปทั้งหมดก็ไม่รู้จัก ส่วนหนึ่งที่ไปติดตารางที่เราเห็นกันทั้งหมดเลย เราจนนะแม่เนาะ เพราะเราจนคำเดียวถูกต้องไหมครับโครงการที่ กรมป่าไม้ที่สำนักสิ่งแวดล้อม ที่ท่านหัวหน้าปรีชานำมาพูดทั้งหมดต้องการให้ท่านหายจน มันเป็นพระราชปณิธานของในหลวงกับพระราชินีเรา ถ้าเรามีกิน เราก็คงไม่ต้องเดินเข้าไปในป่าให้มันลึกมากถูกต้องไหมครับ เราเข้าไปเพราะเราต้องการเก็บเห็ดมาขายกิโลละ200 300หน่อมงหน่อไม้ เก็บเห็ดยังผิดนะครับจริงๆเก็บเห็ดไม่ผิด สำนักงานป่าไม้ต่างๆเขามีระเบียบแต่คุณไม่ปฏิบัติ ไปลงชื่อหน่อยเข้า50คนออกมาต้อง50คน เข้าไปตัวเปล่าไม่ใช่ออกมาไม้อีกท่อนหนึ่ง เขารักษาเพื่อพวกเรา นะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้มีกำลังสมมติ100คนดูแลสัก พันไร่ก็ตายแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องเปิดตาเปิดใจเปิดสมองออกมา ทนายสมเกียรติไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านป่าไม้ แต่จะเอาประสบการณ์ที่ทำคดีป่าไม้ทั้งหมด หรือสิ่งที่เห็น มาบอกกับคุณว่าตื่นซะอย่านั่งอย่างงวงเงียเงี่ยหูฟัง มันช่วยท่านได้โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี นี่รุ่นแรกเลยป่ะครับพี่ นี่รุ่นแรกนะครับคุณเป็นรุ่นแรกนะครับและการถ่ายทอดตรงนี้ออกไปรุ่นแรกนี้จะมีคนดูนับล้านคน เพราะมันมีการถ่ายทอดทาง YouTube หรือวิดีโอที่ท่านมีปล่อยออกไป ถือว่าเป็นคนที่มีสัมมนาที่มีคนดูนับล้านคนได้ในอนาคต นะครับ นะฮะ ป่าไม้ กฎหมายมีเยอะแยะไปหมดเลยแม้แต่ทนายความอย่างพวกผมก็เรียนรู้ไม่หมด มีระเบียบประกาศขึ้นทุกวันประกาศคำสั่งคสช.อย่างที่ท่านบอกมาเยอะแยะไปหมดเอาไหมครับไปจับทนายมาสัก2คนมาถามเรื่องพรบป่าไม้มึนครับ ต้องไปศึกษาแต่พวกผมเป็นคนที่ มีพื้นฐานในการศึกษามันจะเข้าใจเร็วกว่าท่าน นะครับป่าไม้มีระเบียบมีกฎเยอะแยะนะฮะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างรู้อย่างเดียวฉันจะเก็บเห็ด รู้อย่างเดียวว่าฉันจะไปหาไม้มาทำฟืนหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเรียนรู้และไปหาอ่านเอา นะฮะ ประสบการณ์ที่ผ่านมา มักจะได้ยินข่าวตามสื่อหน้าหนังสือพิมพ์ว่า เฮ้ยทำไมยายเก็บเห็ดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ต้องจับแค่ถุงเดียวเอง หรือนู่นนี่นั่นนะ ถ้ามองอย่างความเป็นกลางก่อนนะครับไม่ต้องเข้าข้างใครวันนี้ผมมาในฐานะวิทยากรไม่ใช่ทนายของจำเลยหรือทนายของใคร ไม่จับก็ผิดละเว้นอีก จับนะครับไม่จับก็จะมีตัวอย่างตามมา เอานายกตัดได้ผมก็ต้องตัดได้สิ ไอ้ขอตัดได้เหมือนกันไอ้คอก็ต้องทำได้เหมือนกัน งั้นก็ไม่ต้องมีกฎ ถูกไหมครับเราก็ต้องไม่ต้องมีกฎหมาย แต่ เมื่อกรมป่าไม้หรือสำนักงานป่าไม้เขามีระเบียบอะไรก็ตามที่ให้เราขออนุญาตควรจะไปทำก่อน ผมเห็นตรงภูผายนครับมีการลงทะเบียนผมจำไม่ผิด เขาจะมีเจ้าหน้าที่มาดูเลยว่าเข้ากี่คนเพราะเกิดท่านสูญหายไปล่ะครับจำตัวอย่างคนสูญหายได้ไหมครับวุ่นวายกันทั้งหมู่บ้าน เพราะคุณไปนอกเขตที่เจ้าหน้าที่เขาห้าม บางทีมันเดินถลำไปถลำมาและบังเอิญไปคนเดียวอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมป่าไม้หรือสำนักงานป่าไม้ต่างๆจัดโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเพราะให้ความรู้ต้องการให้ความรู้ทุกท่าน
ก็จบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเราปฏิบัติตามมันก็จะไม่มีการโดนจับหรือดำเนินคดี แต่แตกต่างกับคดีที่บ้านกกอกนะครับจริงๆผมก็ไม่อยากไปเอ่ยถึง